และไอ้คนที่เชื่อไอ้ธนากับไอ้ ปิ๊กอ่ะ นั่นแหละคุณคิดดูดิมันกอดคอกันล้มไอ้นี่อ่ะ เอาไอ้นี่เป็นตัวโปรโมท
เออ
เพราะอะไรเพราะปีหน้ามันก็หมดอายุความแล้ว หมาน้อย ถึงบอกไง กูเอาดวงของมึงมาดู ประกาศไปทั่วไปดูได้เลยกูคือใคร ว่ามึงไม่มีสิทธิ์ผุดเกิด ไม่มีสิทธิ์ผุดเกิดเพราะมันไม่ใช่คนไทยมง มาจากฝั่งลาว ถามง่ายๆเลยคุณไปถามมันเลยเขียนใครเป็นนักข่าวมีไม่รู้เพื่อนเป็นนักข่าวเขียนคอลัมน์ไปเลย บอกเขาเป็นคนจีนมาจากมณฑลไหนเนี่ย อพยพมาจากมณฑลไหน จริงไหมมันต้องมีที่แซ่ไหน แซ่ชั่วมันก็อยู่ใกล้แซ่ชั่ว แต่ท้อจริงกับท้อจ้างแต่ออกคนละมณฑลมันก็เลยออกเสียงคนละอย่างเป็นแซ่ชั่ว ถามนี่มันคนจีนไหมอ่ะ มึงบอกคนจีนคนจีนที่ไหน มันลืมเนี่ยมันไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงโน้น ไอ้วังเปาเราก็รู้จักไง ไอ้นี่ลูกน้องไอ้วังเปาพ่อแม่มันนะ แล้วขามันยังไงพ่อมันตาย เพราะพ่อมันถือพุทธไง พ่อมันถือพุทธทำกฐินทำแม่มันน่ะไม่ใช่ แล้วก็ตรวจเลือดดูดิพี่น้องมันถามเลยดิเคยออกมาโชว์หน้ามันทุกเดือนมันก็ตัวนี้เองเลย แล้วทำไมอ่ะขายเต้าหวย แต่เสียไปแต่งงานกับอเมริกาขายเป็นคนรับรอง แล้วไปในฐานะประชาชนเรา ก็นั่น ฉันอยู่ที่โน่นคนไทยก็จะต้อง แล้วบังเอิญซานดิเอโก้มาอยู่ตรงโน้นแล้วก็ขับรถไปกินก๋วยเตี๋ยวประจำเพราะก๋วยเตี๋ยวมันจะกินได้สองที่ประเทศไอ้ที่โน่นนะคือที่ลองบีช เนี่ยลองบีชก็จะมีคนไทยอยู่เนี่ยแล้วก็ ด้านไอ้ ที่ทางไอ้ซานดิเอโก้นี่ก็จะเป็นพวกคนลาว นี่ไงก็เราขับรถก็เป็นเพื่อนกันนะ ที่โน่นก็นะฝั่งลาวแล้วก็มาจากคือ เรารู้ไม่ใช่ไม่รู้เพราะเราคุมเรื่องการเงินเข้าและออกในโซนเอเชีย มันจะใส่ เรือมันทุกไปง่ายหรือใส่รถลากไปง่ายชนะ ใช่ไหมมันก็ต้องทานแซะ เพราะฉะนั้นพอทานแซะมันเราก็รู้มันมาจากไหนใคร ใจบ้างเราเงินที่ไหนมาทำมาหากินอะไร แล้วถามไอ้บริษัทรถนะใครเป็นคนที่ ผมอาศัยให้คุณเขาต้องมี authority ที่คุณใส่ไม่งั้นคุณจะเอาเครดิตที่ไหนมาให้เขาไม่ได้ญี่ปุ่นอยู่ที่ดีไม่ได้จริงไหมชื่อ แล้วจบอะไรมีวิชาไหนที่คุณจบตอนที่คุณหนีทหารไปอยู่อังกฤษเนี่ยมึงคิดว่าคุณไม่รู้เหรอ แล้วคนไหนเป็นทหารนครไอ้นี่ก็หนีไปอยู่สวีเดน สันดานเดียวกัน แล้วก็เสร็จแล้วมาเลิกทหาร มึงรู้ไหมทหารเขาทำอะไร รับจ้างตายเนี่ย พูดแบบนั้นเนี่ยไรไหมไอ้พูดขัดทายไหม นะเฮ้ย ไงถามอะไรก่อนตอบได้ไหม คล้ายๆนะครับ คือแค่พูดก็จะรู้ว่าอยู่ในเรื่อง ไม่แคร์ หรือไง เอาเปล่าเนี่ยตรงไหนฮะ ให้เราเนี่ยกินอะไรเนี่ยเอาเปลือกกล้วยมา คือบางทีเราล้อเล่นไอ้คนเลเวลเขาไม่รู้ คือเราเล่นแรงแต่ไอ้ที่จริงหลอกกันมันตบหัวทิ่มเลยนะแต่ไม่ได้โกรธกัน เป็นเรื่องปกติเราซ่อมเด็กเนี่ยเด็กมันไม่ได้โกรธนะแล้วมันไปซ่อมลูกน้องต่อ เวลามันเป็นเรื่องปกติ มันจะรู้ถามไอ้พวกนี้เคยเป็นรอดอนะก็ไม่เคย พอจะเป็นทหาร รอไปอยู่โน่นให้เขาเลือกตามยอดให้ได้ก่อนแล้วกลับมาหรือว่าไม่จริง แล้วเรียนจบอะไรมั่ง ไหนอาจจะไปสกีรอบโลกมึงอ่ะไอ้ขั้วโลกอะไร แล้วคือกลับมา แล้วมีบริษัทไหนที่บริหารแล้ว สำเร็จ รับจ้างใครบ้างในชีวิตเป็นลูกจ้างมาบ้าง เพราะสมัยก่อนถ้าเป็นคนจีนไม่เลี้ยงลูกแบบนี้เขาจ้างเป็นเด็กตึ้ง หิ้วกระป๋องซื้อของวิ่งหมดนะโอ้รับใช้ใช่ไหมก็ ถึงจะเป็นเขาแก่อันนี้ไม่ได้ถึงรู้ไงไม่ใช่คนจีน เพราะท่านมีญาติคนจีน ก็เลย นี่นะเราต้องรู้คุณไม่ใช่ ระบบของคุณหรือการพูดของคุณก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นเลยการแต่งตัวเข้าสภาคุณเอาไอ้พวกแฟนซีเข้ามาเนี่ย คุณไม่รู้อย่างพระเนี่ย คุณก็ต้องแต่งตัวเป็นพระ ในนั้นก็มีเครื่องแบบของเขา เคยเห็นไหมต่างประเทศในโลกเนี่ย ที่เขาแต่งชุดแฟนซีเข้าไปแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าคนที่ไม่รู้จักระเบียบและระบบ ระเบียบและระบบของคุณในชีวิตคุณเป็นอย่างไร และคุณเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาเวลคัมอยู่เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ ทุกตัว แล้วเอาอายุพวกมึงรวมกัน มาให้เป็นฝูงอย่ามาคนเดียว เพราะมาคนเดียวอาจไม่มีสิทธิ์ได้กลับ ใครจะหามกลับ แต่ถ้ามาหลายคนจะมาเปล่าๆเอาตำรากฎหมายแล้วก็มีมาด้วย แล้วมาคุยตำราวิทยาศาสตร์ตำราการแพทย์ เอามาลงมาวาง แล้วมาคุยกัน ถ่ายออกทุกช่องทั่วโลก ให้มันรู้กันเลย พูดด้วยหลักการประสบการณ์เหตุและผล มึงพูดอย่างคนกูพูดอย่างมนุษย์ แล้วคน มันจะได้รู้ต้องมีของฝ่าย และเราพูดในฐานะของพระ ที่พระก็คือมนุษย์ แต่คุณพูดในฐานะของคนจะได้รู้ความต่าง และที่บอกว่าคุณใช้ระบอบนั่นระบอบนี้คุณเคยใช้ที่ไหนมาก่อนบ้านในชีวิต เหมือนกับเราต้องมีเรซูเม่ใช่ไหม เราต้องมีโปรไฟล์ใช่ไหม ในการปกครองของคุณเนี่ยคุณเป็นประธานาธิบดีประเทศไหนมาบ้างและในชีวิตคุณเคยเปลี่ยนการปกครองเป็นแบบของคุณที่ประเทศไหนมา เราก็ต้องถามว่ามันไปทำงานที่ไหนมานี่ก่อสร้างมาที่ไหนว่าต้องมีใช่ไหม อ่ะมึงไม่มีแล้วมึงประเทศไม่ได้เครื่องทดลอง จริงป่ะผมก็ทดลองแล้วไหนเขาดูหลอดทดลองที่ประเทศ มึงเข้าไปดูในเกมซิตี้เนี่ยเขาดูที่มึงชนะถ่ายวิดีโอไว้ป่ะ หรือไม่ก็เปิดเดี๋ยวมันอะไรมึงเล่น เขาจะมีใช่ไหมเกมซิตี้ใช่ไหม เล่นไปหรือเปล่าหรือเล่นไปแบบมีเปลี่ยนปืนโดดอยู่อันยิงแม่งทั่วเลยเล่นเพื่อปัญญาอ่อน ซิมซิตี้เนี่ยเขาเล่นเพื่อเราจะดีไซน์นะออกแบบผังเมือง เนี่ยขนาดเกมยังไม่รู้เลยจะเลือกเล่นอะไร มาดิ เพราะฉะนั้นความรู้ไม่สำคัญแต่สำคัญคนที่ใช้ความรู้ ความรู้ใครก็มีได้ซื้อที่ไหนก็ได้ยิ่งเดี๋ยวนี้มีไอไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรเลยเหี้ยยังไม่ต้องคิดเลยไม่รู้ว่าเหี้ย เพราะฉะนั้นที่บอกไงว่าทุกวันเนี่ยฉันพูดหลายครั้ง บอกเป็นอาจารย์น่ะยากแต่ถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยมันง่าย จริงมันไม่มีโอกาสลอย อย่าเข้าใจ ฉันรู้นะว่าคิดอะไร เอาที่เนี้ยถ้าคุณสอนลูกศิษย์เป็นอย่างนี้พวกเนี้ยสำเร็จความใคร่โดยอาศัยเด็ก ไอ้เด็กเป็นตัวที่กลัวตัวเองไปไม่ถึงแล้วก็กลัวตัวเองจะรู้ status ที่ตัวเองเป็นแต่อยากจะทำแต่ไม่กล้านี่ตายหาไปคนละไอ้นิธิ ชมเลยฉันเนี่ย ก็สวยเลยครับอายุรุ่นหลาน แล้วรู้อะไรแล้วเสร็จแล้วทำอะไรได้ เอาดีนะ มึงก็ขึ้นป้ายเลยดิเป็นไม่ได้ไปบินได้เลยใครจะเลือกให้มันรู้ไปเอากล้าไหมล่ะจะเปลี่ยนไหมเนี่ยเหรอเนี่ยดีครับนะเอาไปเลย แล้วดูที่ใครจะกล้าไหม เอาเขาไม่กล้าดิเอาลองดู ก็เก่งไงก็เปลี่ยนไง แค่นั้นคุณยังไม่กล้าจะรับความจริง ใช่ปะ สิ่งที่มันต้องเปิดเผยก็เปิดเผยที่จะกล้าพูดเลยที่คุณอาเทพเอาให้มันฟัง รีบปฏิเสธแล้วนี่ พอเขาเนี่ยนะทำหนังสือส่งมาเนี่ยขอเชิญไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมอ๋อรีบเลยรู้จัก คือในสิ่งต่างๆถ้าเราไม่มีประสบการณ์อย่าได้ไปวิจารณ์นั้น แต่อย่างเรามีประสบการณ์ยังไม่พอเราจะให้คำแนะนำในการบริหาร คนไม่ต้องคิดอะไรมาก มีกินมีใช้อยู่ได้สบายดีแบบสุจริต จบถูกไหมจริงไหม นี่ไงสิ่งที่เราทำไม่ต้องไปทุจริตมีตรงไหนที่สอนให้ทุจริต เล่นหวยมันก็ซวยเองก็ไม่ยากนี่เล่นหวยก็ซวยเอง ก็บอกแล้วมันออกมาก็มีแค่เริ่มก็แดกแล้วแดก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  ขนาดในคอมพิวเตอร์มันเอาเสียงไม่เปิดผมว่าจริงไม่จริงทำไมอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าเห็นไหม เสียงมันมีความหมาย มีที่ไหนมันใช้อย่างอื่นก็ได้มันก็เปิดอยู่ทุกวันนี้ มันต้องเปิดก่อนนะมันก็เป็นคอมพิวเตอร์แดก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  แดก เสียงสุดท้ายก็แดกจริงๆ แล้วไหนบอกว่าเสียงไม่มีความหมายคุณอธิบายไทยก็ได้เริ่มต้นบอกเลยเนี่ยเรื่องของเสียง rhythm vibration และ frequency มีความหมายที่สุดโดยเฉพาะวันประเทศไทยในวันที่16และวันที่อะไร วันที่1บางทีก็ปรับปรุงไปตามรัฐนายกนะอนุญาตเลยออกเนี่ยเห็นไหม ทำไมต้องใช้อ่ะคุณให้ความหมายมาดิ ทำไมต้องใช้ เพราะว่ามันเป็นเสียงหมุนก็เสียงอื่นก็หมุนเสียงได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องใช้เสียงนี้ ใช่ไหมนี่ไงถ้านอกจากเราอธิบายให้คุณฟังที่อื่นไม่มีใครพูดนะ แล้วคุณดูดิ สิ่งเหล่านี้ ความจริงที่นำมาพูดมันทำให้อะไรรู้ไหมทำให้เราเข้าถึงความจริง แต่ว่าจุดประสงค์มันเพื่อ เพราะฉะนั้นไอ้คนที่ออกมาก็ไปด่าเขาการเมืองอย่างนั้นอย่างนี้ คุณเคยเริ่มตีมาก่อน คนแค่นี้เนี่ยเสียเวลามานั่งพูดกันคุยกันโอ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยมึงอยู่พรรคอะไรวะ กูนี่มีพรรคพวก แล้วมึงทำอะไร ไม่ตัวเองก็ยังไม่รู้เรื่องไม่เคยมีการ คือไม่อะไรเลย